พบกับรายการ One Life One Story รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับบุคคลที่น่าสนใจ ในทุกๆ เรื่องราวที่น่าสนใจ เราจะไปไลฟ์มาให้คุณ พบกับผมฮัมซะ One Life เพราะแต่ละเรื่องราวมี story ซ่อนอยู่ สัปดาห์นี้รายการจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณระวีตะวันธรงค์กรรมการผู้จัดการบริษัทสปริงนิวเครือเนชั่นกรุ๊ปอาทิตย์ที่ 25 กันยายน 2 ทุ่มครึ่งทาง White Channel
เพราะอนาคตน่ะเทคโนโลยีมันเข้ามาแทนที่อาชีพทุกอาชีพ แต่สิ่งที่จะไม่หายไปคือการสื่อสาร
พอเวลาเรานำเสนอผู้บริหารระดับสูงด้วยกับ Data แล้วส่วนมากมันก็จะเป็นไปตามนั้น
เขาฟัง ใช่ มันจะเป็นตามนั้นเพราะ Data มันชัดอะครับ คือถ้า Data มันชัดอะมันความเชื่อมันไม่ชนะหรอก
มันไม่ใช่บริบทเดิมต่อไป
มันไม่ใช่บริบทเดิมแล้วมันไม่ใช่แค่หยุดเดินนะครับ มันไม่ทัน คือโลกมันเปลี่ยนเร็วขึ้นเยอะมาก โดยเฉพาะ 3 ปีหลังมานี้ เมื่อก่อนอัปเดตเทคโนโลยีทีปีละหน
ครับ
เดี๋ยวนี้ดู
20:30 น.ทาง White Channel